ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ติดปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็น toxic relationship ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือว่างานที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกให้พวกเราทุกคนรู้นะคะว่าโลกแห่งความเป็นจริงได้ฉายแล้วก็ปรากฏให้กับพวกเราแล้ว แปลว่าโลกภายในสะท้อนโลกภายนอก สิ่งที่ทุกคนควรที่จะต้องเข้าใจจริงๆ และมนุษย์โดยส่วนใหญ่ไม่รู้ในเรื่องนี้ ก็คือว่าพลังงานภายในของเขานั่นแหละค่ะ เป็นตัวเสกให้โลกภายนอกมันปรากฏขึ้นมา จึงทำให้เจอ toxic เจอคลื่นของความขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้ติดปัญหาเรื่องเงินความสัมพันธ์ที่เป็นพิษทั้งหมดทั้งมวลเพราะเราขาดแคลนนั่นเอง และสิ่งที่จะทำให้พวกเราหลุดออกจากคลื่นของความขาดแคลนนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะมาอยู่คลื่น abundance อยู่ในคลื่นที่สูงในวัยที่สูงคลื่น abundance สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝึกพวกเราทุกคนและทำได้จริงๆว่าเป็นคนหนึ่งก็ทำเรื่องแบบนี้มา จึงเข้าใจมากๆคลื่นที่สูงและยกระดับนั่นก็คือคลื่นที่เรียกว่า gratitude ขอบคุณและสำนึกคุณ และสิ่งที่สำคัญมากๆคลื่นของ gratitude ขอบคุณและสำนึกคุณที่ทรงพลังที่สุดนี่คือความเข้าใจผิดที่มนุษย์ผู้ไม่รู้นะคะ เขาเข้าใจว่าเมื่อไหร่ที่เรา gratitude เนี่ยอย่างเช่น ไปข้างนอกแล้วเราเห็นผู้คนนะคะ โดยเฉพาะคนที่อย่างเช่น คนตาบอด โอ้ขอบคุณจังเลยเนี่ย ฉันเห็นเธอตาบอดตอนเนี้ยฉันหน้าตาดี โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณอะตอนนี้ฉันเห็นเนี่ยคนพิการเนี่ยไม่มีขาแต่ตอนเนี้ยฉันยังมีขาอยู่โอ้จึงซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณร่างกายนี้โอ้เนี่ยฉันเคยเห็นคนเนี่ยแต่ตอนนี้ฉันเดินแล้วฉันเห็นคนที่ไม่มีบ้านจะอยู่เนี่ยเขายังไม่มีข้าวกินเลย แต่ทุกวันนี้ฉันมีบ้านอยู่นะ ฉันมีข้าวกินนะ ฉันรู้สึก gratitude ขอบคุณและสำนึกคุณสุดๆ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกก็คือ gratitude และขอบคุณสำนึกคุณนะคะ ที่ทรงพลังไม่ใช่การที่คุณออกไปเปรียบเทียบกับคนข้างนอกค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเปรียบเทียบมันแปลว่าเขาอยู่ต่ำกว่า แต่ฉันอยู่สูงกว่า ฉันโชคดีกว่า เห็นไหมคะ มันคือการแบ่งแยกอยู่ สุดยอดมา แต่สิ่งที่ gratitude และขอบคุณสำนึกคุณแบบทรงพลังสุดๆ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ค่ะ จงขอบคุณณปัจจุบันขณะนี้ค่ะ ว่าปัจจุบันขณะนี้คุณมีอะไร คุณเหลือเฟืออะไร คุณรู้สึกแบบ ซาบซึ้งและขอบคุณอะไรณตอนนี้ที่ฉันมีอยู่ลงปัจจุบันขณะอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร นะคะ แล้วเมื่อคุณทำได้ gratitude ขอบคุณสำนึกคุณนี้คือคลื่นกตัญญูค่ะ ที่ทรงพลังสุดๆค่ะ ที่มนุษย์โดยส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีค่ะ ในการยกระดับพลังงานตัวเอง เมื่อคุณเข้าใจในตรงนี้แล้ว อยากเปลี่ยนคลื่นพลังงานเพื่อปรับตัวเองให้อยู่ใน vibe อยู่ในคลื่นพลังงานที่สูง แล้วก็ align กับคลื่นของโลกณเวลานี้ที่กำลังปรับคลื่นสุดๆนะ โลกตอนนี้ นะคะกับการฝึก gratitude ขอบคุณสำนึกคุณแบบทรงพลังสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและยกระดับพลังงานตัวเองจริงๆอย่างต่อเนื่องครูเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะ 28 วัน Soul Magic Challenge 28 วันที่จะจับมือพาพวกเราทุกคนทำกระบวนการเน้นเฉพาะ gratitude ขอบคุณสำนึกคุณแบบทรงพลังค่ะ แบบผู้สร้าง ที่สามารถเสกชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่จ่ายกี่บาทก็ได้เท่าที่หัวใจคุณรู้สึกว่าคุณมั่งมีค่ะ ก่อนที่จะปรับราคานะ หลังจากพฤศจิกาคุณปรับราคาขึ้น คอร์สนี้มีมูลค่าเต็ม 5,990 บาท เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะจัดโปรก็เต็มที่ 2,900 แต่ตอนนี้ในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดครู ครูตั้งใจทำให้พวกเราทุกคนนะ เพื่อที่จะปรับขึ้นตัวเองกี่บาทก็ได้เลย ใครสนใจพิมพ์ 28 มาเลยค่ะ ไปฝึก gratitude ขึ้น powerful นี้และขยับไปตามโลกพร้อมๆกันค่ะ เพื่อเสกชีวิตในฝันนั่นเอง ใครสนใจพิมพ์ 28 มาเลยจ้า